ชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งก็คือ Stonehenge เมืองไทยนะครับ ช้างกูอยู่ไหน เส้นทางที่ไปก็ ขึ้นเขาอะครับ อันนี้จากจุดนี้น้ำตกตาดโตนอยู่อีก 3.2 กิโลเมตร น้ำตกตาดโตน ตรงไปนะครับ ก็คือเบี่ยงขวา แต่ว่ามอหินขาวซึ่งเป็นทางเดียวกับที่จะไปผาหัวนาคต้องเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย นี่ครับแยกซ้ายที่ไปมอหินขาวระยะทาง 9.1 กิโลเมตร ด้านขวาจะเป็นแผงขายผลไม้และก็พืชผลของพี่น้องนะครับ เราเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับ จุดสังเกตก็คือวัด พุทธรูปสีทองนะครับ คือเส้นทางที่จะไป ผาหัวนาคกับมอหินขาวเนี่ยมันที่เดียวกันเส้นทางเดียวกันนะครับ อันนี้ผาหัวนาค 11.8 กิโลเมตร ก็คือก่อนถึงผาหัวนาคเนี่ยมันจะถึงมอหินขาวก่อนนะครับ จากนั้นการมาพักค้างหรือมาเที่ยวผาหัวนาคเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ แวะเที่ยวที่มอหินขาวด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นแยกเข้าไปมอหินขาว นี่คือมอหินขาว ชื่อเล่นก็คือสโตนเฮนจ์เมืองไทยนะครับ เป็นกลุ่มแท่งหิน ขนาดใหญ่นะครับ ครับมอหินขาวยามเช้า ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้า เงา ไม่ใช่ฝนนะครับ หรือจะเป็นท่อน้ำแตก นู่นพุ่งออกมาจากป่า นะดูเข้าไปเลย เผื่อใครมาเที่ยวแล้วต้องการเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีอยู่ฝั่งทางนู้นเดี๋ยวผมหันหน้าไปก่อน น่าจะเป็นฝั่งตะวันออกนะครับ นั่นคือห้องน้ำ สิ่งดูเหมือนเก้าอี้หรือ ก้อนปูนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เป็นไอเดียที่ดีมาก แท้จริงแล้วเป็น ป้ายชื่ออันหนึ่งนะครับเป็นชื่อสถานที่ แต่ต้องมองให้ถูกมุมนั่นเอง ครับสำหรับคลิปนี้มอหินขาว ก็ขออนุญาตจบลงที่ตรงนี้นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสแวะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดชัยภูมิ นะครับตั้ง GPS มาที่มอหินขาว แล้วถัดขึ้นไปอีกเล็กน้อยก็จะคือผาหัวนาคนะครับ เป็นจุดกลางเต็นท์พักค้างคืนได้ หินโขลงช้างนะครับ หินโขลงช้าง ต้องมี ก้อนหินใหญ่สักก้อนที่ลักษณะคล้ายๆช้าง พาช้างมาหาเพื่อนครับ
พาช้างมาดูช้าง
ไปหาที่เธอ
พาช้างมาดูช้าง
ก้อนไหน
ไหนอะ
ไหนไหนไหน
นี่หรือเปล่า เป็นงวงๆอ่ะ
ใช่ เคยเห็นตัวอย่าง ของคนที่เข้ามาเที่ยวอยู่นะครับ เป็นลักษณะเหมือนช้าง
นี่ อุ้ยอันนั้นมีรูอุโมงค์อะไรด้วย
ไหนไหนไหน คืออะไร หาดิ
นี่ไง นี่ไง
ใช่เหรอ
นี่ช้าง น่าจะใช่แหละ
ว้าว
นะ
ให้มันมีก้อนหนึ่งที่เหมือนช้างเลยมี
อุ้ยดอกหญ้า
งวงด้วย ฝั่งนู้นเปล่า
ไหน
ก้อนไหนเอ่ย หาดูดิช่วยกันหา ตอนนี้ต้องตะโกนคำว่า ช้างกูอยู่ไหน
<laughs>
<laughs> ช้างกูอยู่ไหน น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
โหมันลึกไปนู่นน่ะ น่ะ นี่ก็ไปถึงในนู่นเลย
ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ร่มรื่นดีมากเลยครับ
โหดอกหญ้าติดเต็มเลยอะ นี่หรือเปล่า มันเป็นเหมือน
ใช่ไหม
เนี่ย เหมือนหน้ามันอ่ะเหมือนหน้าตรงที่เป็นงวงอ่ะ
ก้อนไหนเนาะ
มีตามีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ที่เราเคยดูภาพตัวอย่าง จะเป็นเหมือน ช้างแล้วก็เป็นงวงลงมา ยังหาไม่เจอเลยครับ มันมีก้อนหนึ่งที่เห็น เป็นภาพ ตัวอย่างครับภาพที่เขาใช้ โปรโมทสถานที่ ลักษณะรูปทรงคล้ายๆ ช้างนะครับ เมื่อมีจำนวนมากก็เลยเรียกไปเลยว่า กลุ่มหินโขลงช้าง เป็นกลุ่ม ก้อนหินนะครับ ชื่อตรงนี้ก็คือ หินต้นไทร ตรงนี้เขาเขียนว่าลานหินต้นไทร ลมพัด แรงครับ เย็น ลมพัดเย็น อากาศเย็น มีที่นั่งพักด้วยครับ มาเหนื่อยๆก็มานั่งพักหลบลม หลบแดดนะครับเข้าร่มหลบแดด ถ่ายรูป ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ไป เดี๋ยว กลับไปที่รถนะครับ เดินทางต่อไปอีก